อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเราแจกเด็กไปแล้วค่ะ
เอาถ้วยใหม่
80 ชุดอันนี้เราเตรียมสำหรับเด็กโตนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวแกะเอาตักเอาเนื้อเอาเองนะ
เด็กโตอีกเท่าไหร่คะประมาณ80เนาะพี่เนาะ
80 ค่ะ
โอเคนี่แม่ครัวนะคะ
เขาลวกแล้วกระเทียมเจียว
อ้าวท่านผอ.มาแล้วนะคะผอ.มาชิมก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ย
เอาหมูหรือเนื้อคะถ้าเนื้ออยู่นี่ถ้าเนื้อก็เอาเส้นมาใหม่
แล้วอย่าลืมเบิ้ลนะคะถ้าไม่เบิ้ลแสดงว่าไม่อร่อย ไฟบังคับ
พอ
อ้าวอันนี้เด็กปออะไรคะ ปออะไรลูก
ไป
อันนี้ป.5 ป.6 เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
มา
เริ่มทยอยมาแล้ว อันนี้เด็กปออะไรคะป.4 ป.4 5 6อันนี้จะเป็นเด็กผู้หญิงเริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้เด็กชั้นไหนคะอันนี้เด็กชั้นไหนคะ เด็กชั้นไหนคะ
ม.2 เอ้ยม.2 ครับ
ม.2 ม.2 อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะหนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไร ชื่อจินจินตลาเหรอลูก ใช่ค่ะโอ้ยเก่ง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  ได้อะไรมั่งลูกยกโชว์ขึ้นหน่อย ดีใจไหมลูกดีใจไหม ดีใจไหมได้อะไรมั่งลูก แบ่งป้าได้ไหมเนี่ย ฮะแบ่งป้าได้ไหมลูก ดีใจไหมลูกดีใจไหมดีค่ะ ไหนถ้าดีใจนะยกมือขึ้นโอเค แล้วจะกินหมดไหมคะลูก กินหมดกินกี่วัน กินกี่วันถึงจะหมดนะลูก กิน1 วันโอ้ยเราท้องแตกหรือเปล่า ท้องไม่แตกเหรอ โอ้แล้วกินแล้วจะอ้วนไหม อ้วนไหมลูก อ้วน อันนี้นะลูกกินหมดไหม กินหมดไหมกินกี่วัน กินกี่วันลูก ฮะ
วันนี้น้องกิน
กินอ๋อหนูกิน2 วันอ๋อไหนใครกิน2 วันบ้าง ฮะ ชอบไหมลูกเสื้อนะสวยไหมลูก เอาถอดแมสก่อน <laughs> เล่นกับเด็กๆสนุกดี เอาไปเลยลูกไปเอาของไปเก็บไปลูกไป อันนี้ตรงนี้จะเป็นเด็กโตนะคะอันนี้ปออะไรกันคะลูกม.2 กำลังเลือกเสื้อกันค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้ว อันนี้เด็กมเลยคะม.2เด็กม.2เด็กม.2แจกของ หยิบขนมเลยลูกหยิบขนมเลย หยิบขนมเลยลูก ตอนนี้เด็กๆกำลังเลือกเสื้อกันค่ะ กินเตี๋ยวยังคะเชิญเลยค่ะไปเลยค่ะ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวกันหรือยังลูกกินก๋วยเตี๋ยวกันหรือยัง กินก๋วยเตี๋ยวยังลูก กินแล้ว อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะที่กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมลูก ไหนอร่อยลองแย้หน่อยเร็ว เย้ โอเค แล้วเจอกันปีหน้าเหรอ ป้าถามหน่อยอยากให้มาอีกไหมลูก อยากให้มาอีกไหม โอเค
ไม่ใช่กล้องของเขา ที่เด็กๆขยับไปข้างหลังหน่อยมันติดลูก
ค่ะขยับไปนิดนึง
ขยับไปข้างหลัง
หลังจากที่เรากินอิ่มกันหมดทุกคนแล้วนะคะกินอิ่มหรือยังคะ ได้ของกันครบหมดหรือยัง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
คนละกี่ชาม
ให้มาอีกไหม
จะให้ป้ามาอีกไหม
มา
งั้นเริ่มพิธีมอบนะคะ
เริ่มพิธีมอบ
เอาเลย
เอาเลย
ประธานเร็ว
เย่ด้วยเย่ด้วย1 2 3ยกมือแล้วยกมือยกมือ
เอาเงียบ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 ฟัง
พี่อ้อยไปพูดตรงนั้นดีกว่าเงินยอดเงินทั้งหมด
ฟังค่ะฟัง
อนุเคราะห์จากเพื่อนๆรวม
มันเต็มไปเลยนะ
ก็มีความยินดีมากที่จะ มา เลี้ยงเด็กๆและ สมทบทุน ซื้อข้าวซื้ออาหาร 15,000 บาท ไม่มีซองเลย
ไม่มีซอง
ให้ลุงหาให้
ขออีกรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
จับจับจับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ้าวทีนี้ให้ผอสุดหล่อกล่าวขอบคุณคณะด้วยนะคะ
ก็โอกาสนี้ผมในนามตัวแทนคณะคุณครูนักเรียนทุกคนนะครับผู้ปกครองก็ขอขอบคุณคณะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์แล้วก็ ด้านด้นมาถึงที่ด้วยความใจ
ดันด้นดันด้น
ด้านด้นมาเพราะว่าบางครั้ง ด้านด้นนี่หมายความว่าเราตั้งใจมาถึงจะลำบากยังไงถนนไม่ดีก็ หมายถึงที่นะครับบางคณะก็ เขามีความตั้งใจบางครั้งเขามาเห็นถนนเขายังท้อมาไม่ถึงนะครับแต่คณะคนที่มาด้วยความตั้งใจโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับในน้ำใจไมตรีทุกท่านที่ท่านได้มอบให้นะครับให้โอกาสนักเรียนได้รับโอกาสเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกต่อไปนะครับส่วน เงินที่ได้รับมาก็เดี๋ยวจะเอาไปซื้อข้าวสารมาให้นักเรียนฉันรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ พออย่าลืมแจกเบอร์โทรนะคะ
ครับ
เอาได้แล้วเหรอ bye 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 ทุกคนลูก ยกมือ bye bye ก่อน bye bye
ถ้าเป็นนายกก็อย่าลืมพี่นะ